สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้วันเสาร์เราจะไปตลาดมุสลิมกันอีกแล้วค่ะ เป็นตลาดที่เราชอบเดินมาก นี่ให้ชมดอกไม้แถวบ้านก่อนนะคะ สวยมากค่ะ เรียงยาวไปถึงนู่น อันนี้ก็คือโบสถ์นะคะ เหมือนว่าขี้เกียจถ่าย พาชมดอกไม้นะคะ มีดอกดาวเรืองด้วยสวยมากค่ะทุกคน คือมาทีไรก็ถ่ายนะ มันสวยจริงๆ ต้องรีบนะ รถรอ นี่จ้า
Particulier de l'enfance sont responsables de la majorité des cancers de la peau.
ที่ดินเหลือไม้เนี่ย ดูดิ พาดูตลาด พาดูต้นไม้ อุ้ยคนมาแต่เช้าเลยอะ ไป เขาเพิ่งตั้งร้านเองวันนี้เรามาเช้ามา8 โมงกว่า9 โมงนะ อุ้ยชุดนี้สวย อุ้ยกระทะใหญ่มาก เป็นกางเกงไม่มีหรอ
Pardon.
อยากได้อยู่นะชุดเนี้ย15 ยูโร คือขายดีมากพับ1 ยูโร 4 2พวกผ้าม่านสวยมากเลยอะ เลิศมากทุกคนดูดิผ่าหลัง คือ5 ยูโรเองนะคะทุกคนสวยมากอ่ะเอ้ยน่าเอาอ่ะ คือน่ารักอ่ะดูดิ เอ้ยปะเนาะ
Pardon, allez-y.
ฝั่งนี้ก็มี ป้าที่รัก ไปข้างในตลาด อันนี้ข้างนอกเขาขายแบบพวกผ้าม่านเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างนะพรมผ้าปูที่นอนข้างในก็จะเป็นของกินเป็นผลไม้ เป็นผัก นี่ น่ากินมาก อยากกินจ้าหอมมาก นางซื้อแตงโม ซื้อแตงโมเหรอ ฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะ วันนี้คนหยุดหลายร้านเลย เนี่ยอยากกินพิซซ่านี้ว่ะเชอ สักอันหนึ่งไหมไอซื้อให้กิน ที่นี่เขาชอบมีสาระแหน่ขายเยอะเนาะทำต้มชาสาระแหน่ อยากกินมาก กินอ่ะ นี่เรานี่คือถูกมาก นี่ <laughs> ฮัลโหล <laughs> คือที่นี่เขาชอบให้ถ่ายรูปยิ้มแย้ม คือมาแล้วก็ชอบถ่ายนะ เพราะเขาให้ถ่ายแบบสบายดีมากปีกล้องไหม ปีกล้องไหม เออ นี่ไงบวบ บวบ อุ้ย คุมเบียร์ โอเค อันนี้ ฮัลโหล คุณจะมีข้าวโพดด้วยเนาะ คือถูกมาก 1 ยูโร คือดอกอะไรอ่ะ ไม่ไปกินกับอะไร ถั่วไปไหน มาร้านประจำโอลีฟ กลมก้มกลมเบียงดูสิ กลมก้ม ตลาดมันใหญ่มากเลยนะ ร้านเพื่อน คือไก่น่ากินอ่ะ ร้านไก่อ่ะ เผ็ดเผ็ด บอกชู อุ๊ยคนซื้อกันเยอะมากเลยอะ10 ยูโร ชลีไอ้เจ้าเงี้ย สวย เชอรี่เอาอย่างงี้ ฮะ เอาแบบข้างบนนั้นอะ สวยมาก นี่เมื่อกี้เราลองสีน้ำเงินแล้วมันเหมือนดำๆอ่ะเราก็เลยเอาสีส้มๆแดงๆนะคะ ไป ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยจ้า5 ยูโรเองอะ คือ5 ยูโรเองนะคะทุกคนสวยมากอ่ะเอ้ยน่าเอาอ่ะ คือน่ารักอ่ะดูดิ เอ้ยปะน้อง ฝั่งนี้ก็มี ป้าที่รัก ไปข้างในตลาดอันนี้ข้างนอกเขาขายแบบพวกผ้าม่านเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างนะพรม ผ้าปูที่นอนข้างในก็จะเป็นของกินเป็นผลไม้เป็นผัก นี่ น่ากินมากอยากกินจ้าหอมมาก นางซื้อแตงโม ซื้อแตงโมเหรอ ฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะ วันนี้คนหยุดหลายร้านเลย นี่อยากกินพิซซ่านี้ว่ะเชอ สักอันหนึ่งไหมไอซื้อให้กิน ที่นี่เขาชอบมีสาระแหน่ขายเยอะเนาะทำต้มชาสาระแหน่ อยากกินมาก กินอ่ะ สาลี่เนคทาลีน
Mexique? Au Mexique?
<laughs> บิ๊กซี
Hein, Mexico?
<laughs>
No?
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ นี่มะม่วงเท่าไหร่ เฮ้ <laughs> ยฮัลโหล Remember you we เขาขอเบอร์โทรไงก็เลยว่าให้เขาไปตามเราใน TikTok ได้นะคะ เฮ้ยกลมๆแตงกวาวันนี้3 หน่วย2 ยูโร ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อที่นี่ไม่มีหมูนะมีแต่เนื้อ มะม่วง2 เพียส 1.50 อุ้ยโอเคอยู่นะมะม่วง2 เพียส คือมะม่วงถูกมากทุกคนดูดิ2 หน่วย 1.50 เองอะ ที่รัก เชลี่ มะม่วงถูกมากทุกคน
Devant moi, jamais fait confiance.
นี่ก็อร่อยนะ180 สวัสดีค่ะ No Thailand เขาคิดว่าเราเป็นคนจีนกับญี่ปุ่น นี่เรานี่คือถูกมาก นี่ <laughs> ฮัลโหล <laughs> คือที่นี่เขาชอบให้ถ่ายรูปยิ้มแย้ม คือมาแล้วก็ชอบถ่ายนะ เพราะเขาให้ถ่ายแบบสบายดีมากปีกล้องไหม ปีกล้องไหม เออ นี่ไงบวบ บวบ อุ้ย คุมเบียร์ โอเค อันนี้ ฮัลโหล คุณจะมีข้าวโพดด้วยเนาะ คือถูกมาก 1 ยูโร คือดอกอะไรอ่ะ ไม่ไปกินกับอะไร ถั่วไปไหน มาร้านประจำโอลีฟ กลมก้มกลมเบียงดูสิ กลมก้ม ตลาดมันใหญ่มากเลยนะ ร้านเพื่อน คือไก่น่ากินอ่ะ ร้านไก่อะ เผ็ดเผ็ด บอกชู คือ ดูพ่อค้า
اهو اهو مفتاح ليبيا اهو، مفتاح ليبيا اهو،
ดูบรรยากาศ
مفتاح ليبيا اهو، مفتاح ليبيا اهو.
เนี่ยอะโวคาโด มองชู คือมันใหญ่มากทุกคน คือพ่อค้าที่นี่ใจดีจะให้ชิมนะ <laughs> ตรงนั้นอีก โอ้โห เยอะนะ อ่ะ พอบ้านฉันก็ซื้อของเก่งๆ เออ นี่ไงอะโวคาโดสีเขียว เธอ โดเนี่ย คือใหญ่มากทุกคน ไอ้ยะ แม็กซิ
Elle vient de Cambodge. يلا نور يلا نور. ميرسي يا بان يرحم أبوك.
อะไร ขอทิ้งตรงนี้ เราบอกเป็นคนไทยเขาดีใจ เออแน่แชงช่อง แล้วก็เป็นไก่อะเลี้ยงสวยๆ เฮ้ยไข่ ชลีเองหมดไม่ใช่หรอ มีเป็ดมีไก่นะทุกคน โอ้วันนี้ร้านจีนหยุด นี่หัวปลาแซลมอน เดินหาแตงกวา ฮัลโหล เจอแล้วแตงกวา เอ้ยกระหล่ำดอก อุ้ยนี่บิ๊กว่ะ ค่ะ <laughs> เก่งมากพ่อค้าคือที่นี่ไม่มีแม่ค้าขายนะ มีแต่พ่อค้าขาย คือขายของเก่งอ่ะ คือเยอะมาก คือมีทุกอย่างเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอก อันนี้เราชอบกินมาก จะมีให้ชิม <laughs> โอเค ว้าว อุ้ย โดนโน หัวใหญ่มาก ไปข้างนอกต่อ คือตรงเนี้ยย่างไก่อร่อยมาก ซื้อปูเลไหมล่ะ ไป รองเท้าส้นสูง ไปหมดยัง กลับแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรบ้างที่บ้าน คือพ่อบ้านนางชอบ ซื้อพวกผลไม้นะคะ ส่วนเราก็จะซื้อผัก คือนางทำที่ห้อยอ่ะ ว่าเราได้อะไรบ้าง นี่ได้ผ้ามา ผืนหนึ่ง1 ยูโร
อยากกินหมกปลาบอกนางสูงไปนะกินหมกปลาซิวแห้งๆใช่
มันขมไม่ใช่หรอ
ไม่ขมปลาซิวฝรั่งไม่ขมนะปลาซิวฝรั่งกินทั้งที่น่ะ
นี่ได้บวบมา
อืม เลยอยากกินแห้งๆกินกับ
พิซซ่าน่าอร่อย ลืมดูตอนขีดขูดชีสเนาะ อันนี้ได้ไหมให้ปูเป้หนึ่งไหม ให้ปูเป้หนึ่งหรือเปล่า รอตำน้ำพริก พองงามงาม เฮ้ยระวังลวกมือ ทำสลัดได้ไหม ฮะ สุกแล้วยัง
Pizza.
เพื่อนเอามาได้ไปต้มไงมันยัง มันมี พูดแล้วก็อยากทอดแกง
สวัสดีค่ะตะกี้เรากินพิซซ่าแล้วนะคะ มันเหมือนจะอิ่มแต่ก็ไม่อิ่มนะคะ ก็มากินน้ำพริกปลาทูต่อจ้า ปลาทูน่านะคะ กับไข่แบบสีสันสวยงามจ้า มาเด้อมาเด้อทุกคน กินพิซซ่าเสร็จแล้วนะคะ เหมือนจะอิ่มแต่ว่าเหมือนจะไม่อิ่ม ก็เลยหุงข้าวนะคะ กินกับน้ำพริกจ้า ต้องมีใครเป็นเหมือนเรานั่นแหละ ก็ต้มไข่นะคะ มีซุกินี่บวบหวานนะคะ มีถั่วแขก มีถั่วลันเตา แตงกวา แครอท ไข่ต้มกระหล่ำ ดอก แล้วก็บรอกโคลีนะคะ อองดีฟนี่ก็ออกรสขมนิดๆ แต่บางที่ก็หวานจ้ะ นี่นะจ๊ะ พิซซ่ากินไป2ชิ้นกับมันทอด
พวกใส่เนยใส่ชีสอะไรอู้ วัยรุ่นสมัยนี้
สุกแล้วยัง
Pizza.
เพื่อนเอามาได้ไปต้มไงมันยังทอด แกง